สำหรับคนที่ให้ทานเนี่ย เรารู้สึกยังไง กับคนที่ เราไม่ให้ทาน
รู้สึกค่ะเข้าใจ
เรารู้สึกยังไงต่างกันอะไรให้ทุกข์ให้สุขกับเรา เรามาดูที่อะไรอันที่เรา
อืม
ให้ทานได้ เห็นไหมเห็นความสุข
ใช่
อันที่เราให้ทานไม่ได้เห็นความทุกข์ไหม
เห็น
แล้วเราจะยึดทุกข์ไว้ทำไม เอาปัญญาใส่เข้าหาตัวเอง
ค่ะ
ก็สู้ก็ให้อภัยเขาไปดีกว่า
แต่บางทีเราก็ไปคิดในมุมว่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรฉันหรือเปล่าทำไมฉันถึงแบบเจอหน้าแล้วมันไม่ถูกโฉลก
ก็นี่แหละ จาก
เป็น
อดีตชาติส่งมาละกรรมเก่า ทีนี้ไอ้ตรงกรรมเก่านี้จะวางยังไง ก็ให้เราอยู่กับอิ่มเบิกบานไว้ไอ้นั่นเราไม่ต้องไปสนใจว่ากรรมเก่ามาเมื่อไหร่ไปเมื่อไหร่ เราไม่ติดใจมัน มันก็จะค่อยๆหลุดจากใจเราไปเองแหละ
ค่ะ
ให้เราอิ่มอยู่กับทานอันใหม่อิ่มเอิบเบิกบาน นะทานที่เราพูดถึงเนี้ยคือทานที่ เราไม่ยึดติด กับกองรูป เข้าใจนะเราไม่ยึดติดกับกองรูป
หลวงพ่ออธิบายกองรูปอีกเพิ่มอีกนิดค่ะเพื่อจะได้มั่นใจว่าเข้าใจ
คือกองรูปเนี่ย ที่มันประกอบด้วยธาตุสี่ กองรูปเนี่ยจะประกอบด้วยธาตุสี่คือของแข็ง ของเหลวแก๊สและพลังงาน
ค่ะ
หรือว่าดินน้ำลมไฟก็ได้ นะ ที่ประกอบด้วยอันนี้เราเรียกว่ากองรูปหยาบทั้งหมดละ
แสดงว่ากับคนคนนี้ที่เรารู้สึกไม่ ไม่ผูกพันกับเขาแบบว่าเรา ยึดตรงนี้กับเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ยึดว่าตัวหน้าตาแบบนี้ยึกยักแบบนี้
อ๋อ
เราไม่ชอบ
อืม
ไม่พอใจเห็นไหมมันไปยึดอย่างเงี้ย แล้วมันไปจำตั้งแต่บุคลิก ใบหน้าท่าทาง น้ำเสียงคือรูปเสียงกลิ่นรสอะ <laughs> เห็นไหมหมดเลย เป็นกองรูปที่ไม่ชอบเห็นไหมอย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าให้เราลงใจซะ เราจะชอบไม่ชอบเขาก็เป็นไปตามกรรมของเขาอะ แล้วเราจะไปยุ่งอะไรล่ะ พอเราไปยุ่งมากเราก็ทุกข์ไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็เธอก็เป็นไปตามกรรมของเธอ เราก็ให้เธอเป็นสุขเป็นสุข
อืม
แค่นั้นแหละ ยังมีความปรารถนาดีให้กับเขาเหล่านั้นจงเป็นสุขทุกคน ไม่ว่าจะเป็นพระเทวทัตหรือว่าจะเป็นใครก็ตามแล้วก็ให้ทุกคนมีความสุขหมด พระพุทธเจ้าสอนต่อไปว่าการกระทำแต่ละคนนะ ที่เราเห็นว่าคนนี้ทำดีคนนี้ทำไม่ดี ทั้งคนที่ทำดีและทำไม่ดีเขาจะไม่รู้ตัวในการกระทำของเขา เพราะ กรรมมันส่งผลมา
อืม
ที่เขาทำไม่ดีก็กรรมมันส่งผลมา ที่เขาทำดีก็กรรมดีนะมันส่งผลมา คนทำไม่รู้ตัว รู้แต่ว่าถนัดอย่างนี้ถนัดอย่างนี้
อืม ก็เหมือนกับเราด้วยใช่ไหมคะหลวงพ่อเราด้วย
เราด้วย เพราะฉะนั้นเลยเพื่อมองเห็นนี้เราก็ไอ้ตัวกรรมไม่ดีที่เรากำลังสร้างใหม่ณปัจจุบันเนี้ย
ค่ะ
อย่าให้มันเกิด
ค่ะ
เราก็ระงับดับกรรมใหม่นี้ซะก่อน ด้วยใจเป็นทาน เมื่อกรรมใหม่ไม่สร้างกรรมเก่าเดี๋ยวมันหมดแล้วเราก็จะอยู่ลอยตัว พอเข้าใจนะ อย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราได้ปรับตัวเราเข้ากัน แต่จิตที่เราสามารถเข้าใจเงื่อนนี้ได้แสดงว่าเราใจเราเป็นทานมาพอสมควรแล้ว กับผู้ที่เริ่มใหม่เนี่ยจะไม่มีทางพูดอย่างนี้จะเข้าใจ เป็นไปไม่ได้
แต่พอคุยกับหลวงพ่อที่รู้สึกมันซาบซ่านแล้วมันรู้สึกโอ้
<laughs>
พอได้ถามอีกครั้งหนึ่งรู้สึกเออ
เออก็
โล่งใจแล้วจริงๆด้วย
มันเริ่มตกผลึก
มันรู้สึกซาบซ่านแล้วค่ะ
แล้วก็โอเค เนี่ยนักปฏิบัติเราเสียหายตรงเนี้ยคือเรียนรู้ก็ สัพเพเหระมาตลอดแต่ไม่ได้สรุปให้มันตกผลึก
ค่ะ
มันก็เลยก้าวต่อไม่ได้ น่าเสียดาย แต่นั่นก็คือตามกรรมของเขา
หลวงพ่อคะ เรา ถ้าเราอยู่ในสถานะที่ต้อง ใช้คำว่า เหมือนเผือกไปโดยปริยายคือ เรามักจะเป็นคนที่ต้องเข้าไปอยู่ตรงกลางระหว่างคนสองคน
ก็นี่ก็คือกรรมเขาส่งมา
เราควรจะวางตัวยังไงเวลาเรา
ไม่ ให้ใจเรานึกถึงใจเราพยายามทำให้เป็นทานให้มากที่สุดกันแล้วกัน ถ้ามันไม่ได้ก็ไม่ได้เพราะกรรมมันส่งผลมาหาเราอยู่
ยังไง คือถ้าเราไม่อยากให้ทั้งสองฝ่ายมีความ ทุกข์เราพยายามจะจูนเราก็ไม่สามารถถูกไหมคะ
แล้วก็นิ่งเฉย
เราต้องนิ่งเฉยเราถือว่าเราได้ทานให้แล้ว
<laughs> เออ ก็ดีที่สุดแล้วคือนิ่งเฉยแล้วก็มีความเมตตาให้
แล้วเราก็นิ่ง
ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้
ไม่งั้นเราก็จะทุกข์เองใช่ไหมคะ
เพราะมันเป็นทุกข์ของเขาทั้งคู่ เราเข้าใจแล้วนะ
ค่ะอาจารย์
เนี่ยก็เดินจิตอย่างเงี้ยมันจะได้ง่าย เราจิตเราก็จะเดินออกตรงกลางตลอด
เคยเข้าไปยุ่งเรื่องของเพียกับพี่ป๋องพี่ป๋องบอกว่า รู้ตัวไหมว่ากำลังเผือกบอกว่าโอ๊ยอยากโทรไปหาพระอาจารย์ถามจริงๆเลย พระอาจารย์คงให้แกโขกหัวสามทีว่าแกกำลังเผือกอยู่ก็เลยบอก มันเหมือนดึงสติตัวเองกลับมาว่า พอแล้ว หมดหน้าที่แล้ว <laughs> วางแล้วแต่เป็นกรรมของเขาและสุดท้ายจริงๆไม่เกินตอนเย็นวันนั้นเดี๋ยวเขาก็ไปเคลียร์กันได้สุดท้ายเราก็
แค่นี้
ไม่ได้
<laughs>
บางทีเรา อยากให้จบเร็วเป็นบ่อยๆอะไรเงี้ย
อืม
ก็
ชอบจัดการ
มันเป็นเรื่องของเขา
ชอบ
เขาแค่อยากให้เราเข้ามาฟังเขาอยาก
ยิ้มให้กำลังใจ อืม
จะต้องมาฟังก่อน <laughs> มาอยู่ไอ้เราตรงนี้เราจะไม่อยู่ก็ไม่ได้ มาอยู่แล้วก็
ก็ยิ้มไป อืม กำลังใจ